อัปปมาทะ ความไม่ประมาทในการตอบแทนคุณ อัปปมาทะคืออะไร คำว่าอัปปมาทะในพระพุทธศาสนาหมายถึง ความไม่ประมาท แต่หากพิจารณาลึกลงไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อัปปมาทะไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ความระมัดระวังในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่หมายถึงการมีสติ มีปัญญา และมีความเพียรในการทำความดีตลอดเวลา พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย และความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ขุททกนิกายธรรมบท ในคำสอนข้อนี้ ความไม่ประมาทเปรียบได้กับความมีชีวิตที่แท้จริง ส่วนความประมาทคือภาวะแห่งความตายทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วความไม่ประมาทในการตอบแทนคุณคืออะไร ความไม่ประมาทในการตอบแทนคุณหมายถึง การตระหนักและไม่ละเลยในการทำหน้าที่ตอบแทนคุณผู้มีพระคุณอย่างจริงจัง ด้วยกาย วาจา และใจอย่างเหมาะสม ไม่ใช่แค่รู้ว่ามีคุณ แต่ต้องทำสิ่งตอบแทนด้วยความสำนึกและความเพียร พระพุทธองค์ทรงยกผู้รู้คุณและผู้ตอบแทนคุณไว้เป็นคุณสมบัติของบัณฑิต คนฉลาดมีปัญญา โดยทรงตรัสว่า ผู้ใดรู้คุณของผู้กระทำแล้ว ตอบแทนคุณได้ผู้นั้นเป็นบัณฑิต อังคุตตรนิกายติกนิบาต ดังนั้นในทางพระพุทธศาสนา การตอบแทนคุณไม่ใช่เรื่องของมารยาทหรือธรรมเนียมเท่านั้น แต่เป็นหน้าที่ทางธรรมที่ต้องกระทำด้วยจิตอัปปมาทะ คือไม่ประมาทในการเห็นคุณ และไม่ประมาทในการลงมือทำความดีตอบแทน ไม่ใช่แค่พ่อแม่ ผู้มีพระคุณในชีวิตเราไม่ได้มีแค่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงครูบาอาจารย์ ผู้มีเมตตาช่วยเหลือยามลำบาก ผู้เสียสละส่วนตัวเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น แม้กระทั่งผู้ชี้ทางธรรม ซึ่งช่วยให้เราเจริญในทางธรรมะ ความไม่ประมาทในการตอบแทนคุณ ก็คือการตื่นรู้อยู่เสมอว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับ แล้วเราก็มีหน้าที่ต้องให้กลับคืนอย่างเหมาะสม ไม่ใช่เมื่อสายแล้วจึงคิดได้ ไม่ใช่รอจนหมดโอกาสจึงมานั่งเสียใจ และไม่ใช่เพียงรู้คุณในใจ แต่ต้องลงมือด้วยการกระทำ เพราะอะไรและสาเหตุคืออะไร ในทางธรรมะไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุ แม้แต่เสียงกระซิบของเทวดาก็มีเหตุที่มาจากใจของผู้ฟังเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกหลายแห่งว่า สรรพสิ่งทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐสุด มีใจเป็นใหญ่ หากบุคคลที่มีใจอันเศร้าหมองแล้ว พูดแล้วทำแล้ว ทุกข์ย่อมตามสนอง เหมือนล้อหมุนตามรอยเท้าโค ธรรมปทกถา แสดงว่าถ้าจิตใจของเรายังมัวหมอง เต็มไปด้วยความโลภ โกรธ หลง เราก็ย่อมได้ยินแต่เสียงของกิเลส ไม่ใช่เสียงของเทวดา แต่หากเมื่อใดใจเรามีศีล มีธรรม มีความใสสะอาดจากการรักษาจิตอยู่เสมอ ทำความดีไว้ในใจ แม้นเพียงเล็กน้อย เมื่อนั้นโลกภายในของเราจะเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างออกไปสู่จักรวาล และนั่นแหละคือเหตุที่เทวดาเริ่มกระซิบ เทวดาในธรรมะนั้นคือผู้ที่มีใจสูง ใจดี ใจงดงาม ไม่ว่าจะเป็นเทวดาจริงๆ หรือเป็นพลังแห่งความดีในมโนสำนึกของเราเอง เมื่อใดที่เราตั้งอยู่ในธรรม เมื่อนั้นความดีจะเริ่มสนองตอบ และส่งเสียงแผ่วเบาให้เราระลึกได้ ผ่านสัญญาณบางอย่างที่บางคนเรียกว่าลางสังหรณ์ หรือบางคนเรียกว่าสัญญาณจากจักรวาล แต่ในทางธรรม เรารู้ว่านั่นคือผลของจิตที่ตั้งมั่นในกุศล การที่เรารู้สึกได้ว่าเทวดากระซิบไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือความละเอียดของจิตที่เริ่มสัมผัสกระแสของธรรม เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลใดย่อมเจริญเมตตาจิตอยู่เสมอ แม้นสัตว์ทั้งหลายที่มีอินทรีย์ละเอียด ยังสามารถรับรู้ถึงความปรารถนาดีของเขาได้ อังคุตตรนิกาย สัตว์ที่มีอินทรีย์ละเอียดในที่นี้รวมถึงเหล่าเทวดา วิญญาณ หรือแม้แต่พลังงานแห่งกุศล เมื่อเราคิดดี พูดดี ทำดี โลกทิพย์ก็จะรับรู้ และค่อยๆตอบกลับมาด้วยสัญญาณบางอย่างที่สัมผัสได้จากใจที่สงบ เพราะฉะนั้นเสียงกระซิบของเทวดาจึงไม่ใช่เสียงที่ฟังด้วยหูธรรมดา แต่ฟังด้วยใจที่สะอาด ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่คือผลของการตั้งมั่นอยู่ในธรรม ทั้งหมดนี้คือเหตุ คือที่มาว่าทำไมบางคนจึงได้ยิน และบางคนจึงไม่เคยรับรู้เลย หลักธรรมอะไรที่พระพุทธเจ้าบอกไว้ พระพุทธเจ้าไม่ได้เพียงแต่ทรงตรัสว่า จงมีสติอย่างคลุมเครือเท่านั้น แต่ให้ทรงวางหลักธรรมที่ลึกซึ้งและมีขั้นตอนเพื่อฝึกฝนจิตใจให้ตระหนักรู้ถึงความตายอย่างถูกทาง และนั่นก็คือมรณสติหรือการระลึกถึงความตายอย่างมีปัญญา ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงแสดงมรณสติไว้หลายครั้ง โดยมีเนื้อหาสำคัญอยู่ในอังคุตตรนิกายจตุกนิบาต พระองค์ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญมรณสติ เพื่อบรรลุคุณวิเศษอันยิ่งใหญ่ ซึ่งแปลว่าการระลึกถึงความตายไม่ใช่เพื่อความกลัว ไม่ใช่เพื่อจิตใจหดหู่ แต่เพื่อให้เกิดสติ ปัญญา และความเร่งรีบในทางที่ถูกต้อง หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับมรณสติ ที่พระพุทธเจ้าสอนมี3ประเด็นหลัก 1. อุเบกขาในความตาย พระองค์ตรัสว่าความตายเป็นสิ่งที่แน่นอน แต่เวลาแห่งความตายเป็นสิ่งไม่แน่นอน ซึ่งหมายถึงว่า เราควรวางจิตให้เป็นกลาง ไม่หลงระเริงในชีวิต และไม่วิตกเกินไปกับความตาย หากแต่ตระหนักว่าความตายอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ จึงควรทำดีทุกลมหายใจ 2. เจริญสติทุกขณะ เหมือนว่าชีวิตมีเวลาจำกัด พระองค์สอนให้ภิกษุเจริญมรณสติในทุกลมหายใจ เช่น ในพระสูตรหนึ่ง พระองค์ตรัสกับภิกษุว่า แม้ในขณะเคี้ยวอาหารเธอก็ควรมีสติว่าเราอาจตายได้ก่อนกลืนคำนี้ ไม่ใช่เพื่อให้กลัวตาย แต่เพื่อให้ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต 3. แปลความตายเป็นแรงบันดาลใจในการปฏิบัติธรรม พระพุทธองค์ทรงชี้ว่าผู้ใดเจริญมรณสติอย่างสม่ำเสมอ จะกลายเป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้พร้อมในทุกสถานการณ์ ไม่มัวแต่ผัดวันประกันพรุ่ง เพราะเห็นว่าทุกวันทุกลมหายใจอาจเป็นครั้งสุดท้ายได้ ในอีกพระสูตรหนึ่ง พระพุทธเจ้ายังตรัสเปรียบเทียบไว้ว่า บุคคลผู้มีมรณสติเป็นดังผู้ถือคบเพลิงเดินในป่า แม้นมีความมืดมิด แต่ย่อมไม่หลงทาง หมายถึงว่าแม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความพลัดพราก และการเปลี่ยนแปลง หากเราระลึกถึงความตายอยู่เสมอ จิตของเราจะตั้งมั่น ไม่หลงทางในความสุขชั่วคราว หรือความทุกข์ชั่วคราวของโลก สรุปหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงเน้น เจริญมรณสติ คือระลึกถึงความตายอย่างมีปัญญา ไม่ใช่ด้วยความกลัว อัปปมาทธรรม คือการไม่ประมาทในชีวิต สติปัฏฐาน คือการมีสติรู้กายรู้จิตในทุกอิริยาบถ เพราะชีวิตอาจสิ้นสุดได้เสมอ การระลึกถึงความตายอย่างมีธรรมะ ไม่ใช่เพื่อสร้างความหดหู่ใจ แต่เพื่อปลุกให้เราตื่นจากความหลง เพลิดเพลิน ประมาท และใช้ชีวิตด้วยความมีสติและปัญญาในทุกลมหายใจ แนวทางปฏิบัติ การแก้ไขความทุกข์ในเรื่องความรัก ไม่ใช่เพียงแค่การหลีกหนี แต่คือการเข้าใจและฝึกฝนใจให้ตรงตามทางที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ โดยแนวทางปฏิบัตินี้จะช่วยให้ผู้ที่กำลังเจ็บปวดจากความรัก สามารถผ่านพ้นทุกข์อย่างมั่นคงและยั่งยืน 1. หมั่นเจริญเมตตาให้ตนเองและผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เจริญเมตตาภาวนาอยู่เสมอ เริ่มต้นจากการอธิษฐานให้ตนเองพ้นจากทุกข์ ขอให้เรามีความสุข ปลอดภัย มีจิตใจสงบ แล้วจึงแผ่เมตตาไปยังบุคคลอื่น แม้กระทั่งคนรักเก่าที่ทำให้เราเสียใจ เพราะเมตตาไม่ใช่การยึดติด แต่เป็นการปล่อยวางด้วยใจที่เข้าใจ 2. รู้จักพิจารณาธรรมะด้วยปัญญา เพื่อพิจารณาตามหลักไตรลักษณ์ว่าความรักก็ไม่เที่ยง เมื่อเกิดขึ้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา จิตที่ยึดมั่นว่าเขาจะต้องรักเราเสมอ นั่นเองก็ก่อให้เกิดทุกข์ เราควรพิจารณาว่าทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงได้เสมอ และการพลัดพรากเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต 3. ฝึกเจริญสติในชีวิตประจำวัน การมีสติคือการรู้ตัวทั่วพร้อม ไม่ปล่อยให้ใจหลงไหลอยู่ในอดีตหรือความคาดหวังในอนาคต เช่น เมื่อใจเศร้าเพราะนึกถึงอดีต ให้รู้ว่าขณะนี้กำลังเกิดความเศร้า แล้วอยู่กับลมหายใจ เข้าใจความรู้สึกนั้นอย่างไม่ต่อต้านไม่ผลักไส 4. ยกเว้นการหมกมุ่นกับสิ่งกระตุ้นใจ ควรงดเว้นการฟังเพลงเศร้า ดูภาพหรือข้อความที่กระตุ้นอารมณ์รักใคร่หรือความเสียดาย เพราะสิ่งเหล่านี้จะย้ำให้ใจวนเวียนอยู่ในความทุกข์ ให้เปลี่ยนความสนใจไปในกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เช่นการอ่านธรรมะ เดินจงกรม หรือออกกำลังกาย 5. สร้างกุศลกรรมอย่างต่อเนื่อง เมื่อใจเศร้าควรใช้โอกาสนั้นทำสิ่งดี เช่นการให้ทาน การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการอุทิศบุญกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร และคนรักเก่าที่เราเคยผูกพัน เพราะการให้เป็นการฝึกสลัดความยึดมั่น และสร้างพลังบวกให้แก่จิตใจ เมื่อทำได้แล้วจะเกิดประโยชน์อย่างไร เมื่อปฏิบัติตามแนวทางนี้ได้อย่างจริงจัง ใจจะเริ่มนิ่งขึ้น ความเศร้าเสียใจจะค่อยๆเบาบางลง เราจะเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนมากขึ้น ว่าความรักไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามเหตุตามปัจจัย 1. ใจจะกลับมาสงบ และไม่ผูกติดกับคนที่จากไป เพราะเราเข้าใจว่าเขาก็เป็นเพียงหนึ่งในปรากฏการณ์ของชีวิต มีเกิดขึ้น มีเปลี่ยนแปลง และมีดับไป เมื่อใจไม่ผูกย่อมไม่ทุกข์ 2. เกิดความเมตตาและอภัยได้จริง ไม่โกรธ ไม่เกลียด แม้เขาจะจากไป หรือแม้เราจะเคยผิดพลาด ก็เข้าใจว่าทุกคนล้วนมีกรรมของตนเอง ความสัมพันธ์จบได้ แต่ความปรารถนาดีไม่จำเป็นต้องจบ 3. มีปัญญาแยกแยะสุขแท้และสุขลวง เราจะไม่เผลอหลงไหลกับความหวานชั่วคราวที่มาพร้อมกับความผูกพัน แต่จะมองเห็นว่าสุขแท้คือใจที่เป็นอิสระไม่ยึดติด 4. พร้อมเปิดใจรับสิ่งใหม่อย่างไม่ทุกข์ ไม่ใช่เพื่อความรักใหม่มาแทนที่ แต่เพราะใจพร้อมแล้วจะดำเนินชีวิตต่อไป ด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของความสัมพันธ์ โดยไม่หวังให้ใครมาเติมเต็มอีก สรุปหากวันนี้คุณกำลังเจ็บปวดจากความรัก จำไว้ว่านี่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ของชีวิต แต่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้เพื่อเติบโตขึ้นในทางธรรม บางความสัมพันธ์ไม่ได้เข้ามาเพื่ออยู่กับเราไปตลอด แต่เข้ามาเพื่อสอนอะไรบางอย่าง และการจากลาย่อมเป็นครูที่ดีเสมอ หากเรามองเห็นธรรมะในนั้น อย่ารังเกียจความรู้สึกเศร้า เพราะนั่นคือโอกาสที่ใจจะได้ฝึกปล่อย อย่ากลัวการอยู่ลำพัง เพราะนั่นคือจุดที่เราจะได้พบตนเองอย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงบอกไว้ว่า เมื่อรู้ความจริงของสิ่งใด สิ่งนั้นจะไม่อาจทำให้ใจเราทุกข์ได้อีก จงใช้ช่วงเวลานี้พิจารณาธรรม และพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็ง แล้ววันหนึ่งคุณจะขอบคุณความเจ็บปวดนี้ที่เคยพาให้คุณมาพบทางธรรม ขออนุโมทนาในทุกเจตนาของผู้ฟัง และขอให้เส้นทางแห่งบุญบารมีของท่าน จงราบรื่น สว่าง และมั่นคงตลอดไป ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆ สาธุ